ชั่วโมงนี้เลือกเพลงเก่าให้คนฟังอินดี้ที่ฟังออนไลน์อยู่ในเวลานี้ indie.onair.one ได้ฟังเพลงสากลเก่าๆไปพร้อมๆกันนะคะ ทักทายคนที่คลิกฟังออนไลน์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ สุภาวดีคำพิรานนท์กลับมาเปิดไมค์ทำงานแล้วก็ทักทายคนฟังที่ฟังอยู่ที่นี่ค่ะเราเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในชั่วโมงนี้มีเพลงสากลเปิดให้ฟังจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถคลิกฟังได้ indie.onair.one ค่ะ ตอนนี้พร้อมนำคนฟังเข้าสู่ช่วง Indie Society ค่ะ
Indy Society เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ของข้อมูลที่นำเสนอโดยศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสงขลาค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ในข้อมูลอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม ถึง 1 มกราคมที่ผ่านมาข้อมูลประจำวันที่ 1 มกราคมนะคะ จังหวัดสงขลามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 15 ครั้ง บาดเจ็บ 13 คน และมีผู้เสียชีวิต 2 รายค่ะนะคะ ใครที่ติดตามฟังข้อมูลอยู่ในช่วงนี้ฝากนะคะฝาก ข้อมูลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะว่าควรเดินทางสัญจรขับขี่ยานพาหนะด้วยความระมัดระวังง่วงไม่ขับเมาไม่ขับไม่ขับรถด้วยความเร็วไม่เสี่ยงตามนโยบาย 7 วันแห่งความปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุค่ะ มาถึงข่าวที่2นะคะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวค่ะเมื่อวันนี้วันที่1มกราคมนะคะท่าอากาศยานหาดใหญ่นำโดยนายชูวิทย์พันเนนท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่โดยนางนงเยาว์จิรันดรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ให้การต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 259 เส้นทางสุวรรณภูมิหาดใหญ่โดยมีการฉีดอุโมงค์น้ำต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์และมอบช่อดอกไม้พร้อมมอบของที่ระลึกแก่นักบินลูกเรือและผู้โดยสารณลานจอดอากาศยานท่าอากาศยานหาดใหญ่เพื่อสร้างความประทับใจ ให้แก่ผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในการกลับมาให้บริการของสายการบินไทย ถือเป็นการสนับสนุนธุรกิจของสายการบิน เป็นการประชาสัมพันธ์และการเพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการท่าอากาศยานหาดใหญ่ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาอีกด้วยค่ะ เราจะปิดท้าย Indy Society ในเช้าวันทำงานวันนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ได้เปิดจุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยพี่น้องประชาชนชาวสงขลาร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคและปัจจัย 4 โดยสามารถนำไปบริจาคได้ที่อาคารเย็นศิระ 1 วัดโคกนาว อัฐกวีสุนทร สามารถบริจาคได้ทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม หรือมีความประสงค์จะบริจาคเงิน สามารถร่วมบริจาคได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ชื่อบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดชายแดนภาคใต้ มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 641022677 0 หรือสอบถามเพิ่มเติม 074 451 599 074 451 599 082 831 1122 ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลที่เราหยิบมานำเสนอในช่วง Indy Society เช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษ ติดต่อวันนี้ค่ะ 081 698 9509 นะคะ โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุน Indy Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 081 698 9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วง Indy Society ติดต่อ Indy Team 074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการ INDY FM โทร 074 243 444 081 957 6644
27 years Indy FM.